ครับผมสวัสดีท่านนะครับเข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกที่ เข้ามารับฟังรับชมนะครับทางเพจชมรมคนเลี้ยงผีนะครับผม สัญญาณเป็นไงนะครับก็ แจ้งเข้ามาได้นะครับผมว่าชัดไม่ชัดอย่างไรนะครับนะเอ้า พอดีเพิ่งกินข้าวกับลูกศิษย์นะครับเสร็จนะที่มาช่วยงานที่สำนักนะครับ35วิวเดี๋ยวผมขอดูสัญญาณเสียงก่อน พอดีเพิ่งกินข้าวกับลูกศิษย์นะครับเสร็จ โอเคเสียงอาจจะก้องๆนิดนึงนะครับก็ทำใจนิดนึงเพราะว่าอยู่ในห้องแอร์นะครับแล้วก็เสียงมันก็กังวานแหละนะครับเพราะประตู กระจกแล้วก็ผนังนะครับมันก็เลยทำให้ก้องนิดนึงนะครับก็ขออภัยแล้วกันนะครับเพราะเสียงมันนะดูก้องๆแต่ก็พอฟังรู้เรื่องนะ ทักทายสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีกิติยาพร แล้วก็ดีฟนะแล้วก็ปานีการด่วนนะครับสุวัสดิ์สิทธิวิมานอสูรนะครับผม159วิว166วิว66วิวแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณมากดาว50ดวงครับนะ ไซมอนนะครับแล้วก็ วาสนา มิมินะครับถนนไม่มีกติกานะครับก็สวัสดีเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็กลับมาไลฟ์ที่สำนักของผม นะหรือว่าสำนักวิมานอสูรแห่งที่2นะครับนะที่ อยู่ที่บ้านเสาธงนะครับตำบลพระแก้วอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี ก็กลับเข้าสู่สภาวะโหมดปกติแล้วนะครับก็กลับสู่วิมานของเราแล้ววิมานของผมก็อย่างที่เห็นนะครับด้านหลังก็จะเป็นองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนที่ไม่เหมือนใครนะครับ นะในโลกใบนี้นะก็เป็นองค์แรกที่ผมได้สร้างขึ้นนะครับให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้เป็นองค์แรก ที่ผมได้สร้างขึ้นมานะครับนะองค์แรกเลยนะครับที่ว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับนะเป็นปางแรกเลย นะครับเป็นปางรูปหล่อนะครับประมาณนั้นผมเรียกว่าปางปั้มนางฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นเศียรครูนะครับที่ใช้ใน งานไหว้ครูนะที่ว่าสร้างขนาดประมาณเกือบ6 เมตรนะครับแล้วก็ เศียรหน้าเทพนะครับประมาณนั้นนะครับหน้าที่สำนักของผมนะก็แบบนี้แหละนะครับ <coughs> กลับสำนักแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่า เข้าพรรษาเรียบร้อยนะครับได้สร้างวัด ขุนกวีอนุสรณ์นะครับผมนะไม่วัดเขาเหล็กขุนกวีอนุสรณ์สำเร็จลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยกลับมาสู่สำนักได้ แล้วในวันเสาร์นี้นะครับเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับนะ เสาร์ที่จะถึงนี้นะครับเสาร์ที่จะถึงนี้ ก็จะมีการรับลูกศิษย์หรือว่าเสาร์ห้านะครับใคร จะเข้ามาเสริมเสน่ห์เมตตาโชคลาภอะไรต่างๆได้นะครับแล้วก็มาไล่มนต์ใส่มนต์ดำได้ในวันเสาร์ห้าแต่ให้เลือกข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นนะ เลือกข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้น แล้วก็ รายการตี 10นะครับก็ออกอากาศวันเดียวกัน ก็บังเอิญดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมรับลูกศิษย์เสาร์ห้าคือวันแรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ออกอากาศในวันเสาร์ห้าอีกด้วยนะครับประมาณบ่าย 3 โมงเย็นก็ติดตามแล้วกันนะครับใครที่อยู่ทางบ้านนะ ใครที่อยู่ทางบ้านนะครับใครที่อยู่ทางบ้านก็ ดูผ่านทีวีช่อง 33 นะครับ HD นะครับหรือว่าช่อง 3 นะครับรายการตี 10 Day ก็เป็นรายการที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับมานานแล้วตั้งแต่4 ทุ่มสแควร์นะครับแล้วก็ตี 10อยู่จัดในช่วงคืนจนมาช่วงตอน บ่ายนะครับบ่าย 3 โมงเย็นวันเสาร์ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผมนะที่ โดย อาจารย์หรือว่าโดยคุณวิทยวัฒน์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ผมนะครับก็มาฟังเอาแล้วกันนะครับนะ330วิวนะ330วิวนะครับสวัสดีพี่ต้อยนะสิทธิ์วิมานอสูร วานีนะครับตลาดไนท์พลาซ่ามอทะเลสวน ณัฐพงษ์เงินแย้มมาลินีจิตเที่ยง แล้วก็คูคิน นะครับสวัสดีครับน้ำพึ่งนาคกงแลน บุญอะไรเนี่ยอ่านยากๆนะครับผมแล้วสวัสดีนะครับที่เข้ามานะครับผมเนี่ยการเดินทางอาจารย์ครับอยากมีลูกครับได้ไหมครับผมนะถ้าเกิดอยากมีลูกก็คืนนี้ก็เน่าเมียเลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมนะก็จัดเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบนะถ้าอยากมีลูกนะครับ <laughs> เอานะครับผมนะ ก็ อยากมีลูกนะครับก็จัดการแล้วกันนะก็ลองดูนะครับอยากมีลูกอธิษฐานดูแล้วกันนะครับหรือไม่ก็จุดธูป4 ดอกแล้วกันหรือถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับแล้วก็บนบานแก่ท่านนะครับว่าอยากมีลูกขอให้มีลูกแล้วกันนะบางคนไม่อยากมีดันมีนะครับบางคน อยากมีกับไม่มีก็แปลกดีนะครับณโลกใบนี้นะเอา304วิวครับ304วิว จำลองเอื้อเฟื้อธนันธนโกเศษนะครับคนไม่สำคัญนะธวัชชัยบุญเกียวนะครับในวันพรุ่งนี้ก็คือสักยันต์นะครับเป็นการสักยันต์วันแรกนะใครจะเข้ามาได้เลยไม่ต้องจองคิวนะครับสำนักผมตอนนี้ก็ไม่ต้องจองคิวแล้วนะครับผมรับหมดแหละนะช่วงนี้ฟิตนะครับฟิตอยู่แล้วเข้ามาได้เลย เดี๋ยว ประมาณเดือนธันวาคมวันที่9และวันที่10ซึ่งตรงกับวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับมันเป็นวันหยุดยาวนะวันที่10ตรงกับวันรัฐธรรมนูญนะครับ11มันหยุดต่อผมก็เลยใช้วันที่9ที่10วันที่9ที่10เนี่ยจะมีการอาบน้ำมนต์วันอาทิตย์เนี่ยนะครับจะเป็นพิธีเททองหล่อองค์ปู่พญายมนะครับวันที่9ผมจะอาบน้ำมนต์ให้นะครับก็คือใครมาก็มา2วันได้เลยนะครับปกติใน1ปีผมจะอาบน้ำมนต์ให้เพียงวันเดียวนะครับครั้งเดียวนะครับใน1ปี นะผมจะให้ลูกศิษย์นะครับทำน้ำมนต์เสร็จปั๊บแล้วก็ให้ลูกศิษย์เป็นคนอาบให้นะถ้าเกิดสังเกตในการรับลูกศิษย์เนี่ยนะแต่ว่า ในวันที่9ในวันที่10ธันวาคมนี้นะครับวันที่9เนี่ยผมเป็นคนอาบน้ำมนต์เพื่อขับไล่สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายหรือว่าความซวยเสด็จจันไรนะครับใครที่ดูคลิปอาบน้ำมนต์ของผมเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นนะครับถ้าเกิดมีสิ่งไม่ดีหรือสิ่งต่างๆมันจะออกมามันจะร้อนนะครับน้ำมันจะเหมือนคล้ายๆน้ำร้อนนะครับแล้วมันก็แสดงออกมานะผมก็ตีผมจะไล่นะครับออกไปในช่วง วันที่9วันที่10นี้นะครับนะก็เป็นการที่ว่า ไล่สิ่งไม่ดีในรูปแบบของการที่ไม่ต้องเจ็บตัวแล้วกันนะครับประมาณนั้นใครไม่อยากเจ็บตัวก็มาช่วงวันที่9ที่10ก็ได้ธันวาคมจองตั๋วจองโรงแรมลางานนะครับรอได้เลยแล้วกันนะมันแน่นอนนะครับแล้วก็ในวันที่10ก็จะมีการเททองหล่อองค์พญายมราชนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับแก่ พวกเรานะครับที่มาร่วมงานนะครับแล้วจะมีการร่วมกันสร้างนะครับศาลาปฏิบัติธรรมด้วยแล้วกันเพราะ ปีนี้นะครับต้องเริ่มวาง ปรับภูมิทัศน์นะครับเพื่อเหมาะกับการ จัดโครงการอสูรจำศีลนะครับที่ผมกำลังจะตั้งขึ้นมานะครับเกี่ยวกับการฝึกสมาธิวิปัสสนากรรมฐานต่างๆนะครับเพื่อให้คนเราเนี่ยนะครับผม หายจากคุณไสยมนต์ดำด้วยตัวเองนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับบางคนไม่โดน ก็มองว่ามันงมงายแต่ถ้าเกิดใครโดนแล้วก็จะเชื่อมัน เชื่อแบบไม่มีข้อสงสัยนะครับหลายคนสงสัย มันมีจริงไหมโดนได้จริงไหมนะครับ ก็ลองดูในคลิปผมแล้วกัน อย่าเพิ่งรีบเชื่อนะครับดูคลิปผมเยอะๆดูคลิปผมบ่อยๆดูหลายๆคลิปนะครับผมมั่นใจนะครับไม่มีใครดูคลิปผมหมดภายใน1เดือน1เดือนไม่มีใครดูคลิปผมหมดหรอก ไม่ต้อง1วันหรอก1เดือนแล้วกันนะครับเดือนนึงผมทำมามากแล้วนะผมทำมานานแล้วผมทำ มานะครับผมนะ เลยมีลูกศิษย์ลูกหาอะไรค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะ ต่างประเทศหรือว่าในประเทศเหนือใต้ออกตกนะครับลูกศิษย์ผมเยอะไม่งั้นตอนที่ผมบวชเป็นพระผมคงใช้ระยะเวลาในการ สร้างวัดนะครับไม่ได้ไวขนาดนั้นนะครับยอดพระป่าคงไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ ซึ่งไร้ลูกศิษย์นะครับหรือว่าไม่เคยได้สร้างกรรมดีมาก่อนนะที่ผมบอกในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ผมเพิ่งสึกมาเลยไม่ใช่เพิ่งสึกผมเพิ่งสึกมาประมาณได้เกือบเดือนแล้วนะครับน่าจะเดือนเกือบเดือนเกือบเดือน1เดือนแล้วครับผมสึกวันที่2นะครับได้เดือนกว่าแล้วนะครับผมสึกมาแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นครั้งแรกเลย นะ ที่เปิดรับลูกศิษย์มาเยอะๆนะครับพลังเยอะช่วงนี้นะครับเข้ามาแล้วกันนะเอ้านะครับทักทายก่อนแล้วกันนะครับ400กว่าวิวแล้วนะครับแชร์กันเยอะแล้วกันนะครับที่เข้ามาดูแล้วบางคนก็ไม่รู้นะครับถ้าเกิดเราแชร์กันก็รู้อาจจะแจ้งเตือนนะครับสวัสดีไซมอนไซแมนอะไรนะครับแล้วอาจารย์จะมาวัดเขาเหล็กอีกวันไหนครับไม่รู้เลยครับว่าจะมาวันไหนนะวัดเขาเหล็กสวัสดีแดงนะครับสวัสดีอุไล วิลาวันบุญเย็นนะครับแล้วก็ระดาชาแซ่โอเจ๊ไก่ปีชาลิ้นนะครับผมศูนย์ความงามนู่นนี่นั่นวราพรนะครับกูอนะ สวัสดีเลยนะครับผมนะก็เข้ามา จองคิวไหมครับไม่ต้องจองคือโทรปรึกษาได้มีเบอร์โทรอยู่3คนนะครับมีเบอร์ ช่างบูรณ์นะครับแล้วก็มีเบอร์พี่เอแล้วก็มีเบอร์น้าซอยนะครับก็โทรปรึกษาว่าเส้นทางมาอย่างไรมายังไงนะครับเตรียมอะไรมาบ้างต่างๆปรึกษาแต่ว่าถ้าเกิดใครจะมาได้เลยนะครับตามวันเวลาผมรับลูกศิษย์ผมจะลูกศิษย์ทุกวันเสาร์คือการทำพิธีนะครับวันศุกร์คือสักยันต์ศุกร์และเสาร์ เนื่องจากว่าวันศุกร์และเสาร์เนี่ยสักยันต์ วันเสาร์ เสริมเสน่ห์เมตตาแล้วก็รับลูกศิษย์นะครับประมาณนั้นนะก็เข้ามากันได้ไม่ต้องจองคิวนะครับค่าครูบอกก่อนนะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับผมนะ25 สตางค์ขึ้นไปข้าวสารตั้งแต่1เมล็ดขึ้นไปนะครับไม่มีต้องเอามาให้ผมนะไม่จำเป็นนะครับนะไม่มีไม่ต้องอายมึงบอกมึงไม่มีจบ จะ ดูอาจารย์อย่างผมแล้วกันนะครับคอยดูว่าผมจะช่วยหรือผมจะไล่กลับนะคือไม่มีเนี่ยไม่ต้องขวนขวายเรื่องต่างไม่ต้องหามาให้ผมหรอกนะผมไม่เอานะแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดมีก็แล้วแต่ศรัทธานะก็มาเป็นพวกค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ค่าสร้างนู่นสร้างนี่อะไรผมค่าพัฒนาบำรุงสำนักนะครับประมาณนั้นนะเพราะว่า ที่มากันหลายร้อยคนเนี่ย200 300คนเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีค่าน้ำค่าไฟอยู่แล้วแหละนะครับห้องน้ำอะไรต่างๆก็เหมือนกับว่ามาร่วมกันช่วยกันแล้วแต่เราศรัทธาเลยนะครับผมไม่ได้บังคับว่าเฮ้ยต้องมีจำนวนเงินที่มันแน่นอนอะไรต่างๆนะเพราะว่าความจำเป็นที่ต้องใช้เงินแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันความจนความรวยของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกันแค่นั้นเองนะครับผมนะแต่ว่าแค่ความทุกข์และศักดิ์ศรีความเป็นคนเนี่ยมันเท่าเทียมนะอ่ะนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเลยแล้วกัน386วิวนะครับสวัสดีพี่พัฒน์สิริมันสูนเมี่ยงสวัสดีครับผมไม่สำคัญความทรงจำนะครับ คือพอบวชนานๆอ้ายว่าหุ่มเหลืองคือกว่านะครับผมนะไม่จำเป็นหรอกนะครับนะผมไม่จำเป็นต้องบวชนานหรอกผมอยู่ตรงไหนผมก็คือผมนะก็เหมือนกับที่ผมบอกอะ เวลา ผมเป็นฆราวาส คนที่เดือดร้อนมาหาผมผมไล่ออกไปเขาบอกทำไมไม่ไปหาพระ เวลาผมเป็นพระ ไม่ใช่กิจของสงฆ์ ถูกป่ะผมไม่ได้แคร์นะครับว่าเฮ้ยอะไรจะดูดีกว่าผมดูไม่ดีอยู่แล้วนะผมคืออสูร คือยักษ์นะครับไม่มีใครมองยักษ์ดีหรอกเป็นตัวโกงเสมอ นะ มีใครเห็นยักษ์แล้ว ไม่กลัวบ้างล่ะมีใครมองยักษ์ว่าดีบ้างล่ะยักษ์ก็เป็นเสมือนเสือแหละ ถูกไหมยักษ์เป็นเสมือนเสือใครคิดว่าเสือเชื่องบ้างล่ะ จริงไม่จริง เช่นกันนะครับผมนะใครยัง มองขุนกวีว่าดีหรือไม่ดีนะครับผมไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์นะจะดูดีดูไม่ดีนะครับผมนะ ผมคิดว่าผมทำดีผมพอแล้วเข้าใจป่ะ คนที่ชมผมชอบผมรักผมเนี่ยมันคือเรื่องประหลาด แต่ไอคนที่มันเกลียดผมเนี่ยมันคือเรื่องปกติอยู่แล้ว นะถึงบอกว่าเฮ้ย ไอคนที่มันมารักผมมันมาชอบผมเนี่ยพวกคุณคือคนที่ประหลาดแหละมาชอบคนอย่างผม นะมารักคนแบบผม มาศรัทธาคนแบบผม ถูกป่ะแต่ไอคนที่มันด่ามันว่าเนี่ยมันคือเรื่องปกติผมถึงมองว่าเฮ้ย ปกติอยู่แล้วคนที่มันด่าผมมันมองผมไม่ดีมันคือเรื่องปกติอยู่แล้วนะผมไม่ได้แคร์ผมไม่ได้สนนะใน4 ปีกว่านะครับผมผ่านอะไรมาบ้างนะครับลองไปดูในรายการแล้วกันในวันเสาร์เนี่ย เจ้าหน้าที่บ้านเมือง ตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นตำรวจ นะทางอำเภอทางท้องถิ่นทุกอย่างนะครับมาตรวจสอบว่าผม เป็นมิจฉาชีพไหมผม ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายไหมหลอกลวงมาชนไหมผมโดนทั้งหมดแล้วนะครับ ออกทีวีนู่นนี่อะไรต่างๆผมก็ผ่านมาหมดแล้วนะผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วคนจะรักนะครับมันก็รักทำไงมันแป๊บเดียวมันก็รักแต่ถ้าคนไม่รักเนี่ยคนไม่ใช่เนี่ยทำไมมันก็ไม่ใช่นะครับผมนะก็ไม่ต้องไปแสดงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับผมประมาณนั้นนะเอานะครับสวัสดีครับโอเคครับ438วิวนะ พี่สมพรไปครับสวัสดีเพชรเพชรนะครับก็คือวันที่9ที่10เรามีนัดกันครับหน้าตาอาจารย์ใสมากครับสดใสมากครับโอ้ขอบคุณมากที่บอกว่าผมหน้าตาสดใสเนอะ อาจารย์ครับที่อาจารย์แขวนเขาเรียกว่าอะไรครับผมนะเขี้ยวเสือ นะครับเขี้ยวเสือ มันไม่มีพุทธคุณหรอกนะครับก็เรียกว่าอิทธิคุณแล้วกันประมาณนั้นนะครับผมใช้เขี้ยวเสือผมใช้เครื่องรางตามธรรมชาตินะครับผมชอบธรรมชาติผมก็ใช้ธรรมชาติแค่นั้นเองนะไม่ได้แขวนอะไรมากมายแล้วพระผมไม่ได้ใส่นะผมใส่แบบนี้นะครับผมชอบแบบนี้นะโอเค เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับอยากไปหาอาจารย์มากครับก็เข้ามานะครับไม่ได้ว่าอะไรต่างๆนะครับมาได้เลยนะครับสวัสดีขอบคุณมากครับอัศวินดาว50ดวงไม่กลัวค่ะอาจารย์รักมากกูยักษ์ครับโอเครักมากเด้อนะเอ้า205วิวไม่ใช่410 425วิวนะครับก็แชร์กันแล้วกันนะครับให้คนเข้ามาฟังแล้วกันเอ้ามาคุยกันดีกว่านะครับวันนี้ผมก็ได้กลับมาสำนักวิมานอสูรแล้วนะครับในระยะเวลาประมาณร่วมๆผมหายไปตั้งแต่เดือนพฤษภา21พฤษภาผมเริ่มบวชพฤษภามิถุนากรกฎา โอ้โห3 เดือนนะเกือบ3 เดือนประมาณ2 เดือนครึ่งที่ผมไม่ได้รับลูกศิษย์ที่วิมานอสูรเลยนะครับผมก็ไป ช่วย ในการสร้างที่ปฏิบัติธรรมร้างให้กลายเป็นวัดคือการสร้างวัดแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดอุตรดิตถ์ที่อำเภอพิชัย หลังจากนี้นะครับผมก็กลับมาสร้างและพัฒนาวิมานอสูรแห่งนี้นะครับให้มันสมบูรณ์แบบนะที่จะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะครับนะสร้างเลยแหละตอนนี้ผมก็ลงต้นไม้อยู่ทำน้ำตกอยู่ปรับภูมิทัศน์อยู่นะครับให้มันร่มเย็นแล้วมันสดชื่นนะครับตอนนี้ก็มีนกกระจาบมาทำรังนะครับนะค่อนข้างที่จะชื่นใจเหลือเกินนะครับแสดงว่าธรรมชาติดีนกกระจาบมาทำรังแล้วนะครับกระรอกกระรอกเข้ามาแล้วเพราะต้นไม้ที่สำนักเยอะนะครับสำหรับต้นไม้ที่สำนักผมก็ลงทุนไปร่วมล้านบาทแล้วนะครับ1 ล้านบาทต้นไม้ผมซื้อใหญ่เลยนะผมชอบใครจะมองผมกวีบ้าก็ ด่าไปเถิดนะครับซื้อต้นไม้อะไรนะครับผม รอไม่ได้นะครับผมบอกแล้วว่าชีวิตคนเรามันสั้นนักก็มีโอกาสเงินผมนะครับ ผมได้ใช้ ผมมีความสุขแต่ถ้าเกิดเก็บไว้นะครับบางคนมีความสุขเกี่ยวกับตัวเลข แค่เห็นเงินในบัญชีเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับผมเนี่ยก็มีความสุขแต่ไม่กล้าใช้ กลัวหมดนะครับแต่ผมไม่กลัวหรอกนะครับประมาณนั้นนะหมดก็หาใหม่นะแต่ผมมีความสุขกับการที่เราหาเงินได้แล้วเราได้เอาไปใช้ในสิ่งที่เรามีความสุข ถูกไหมบางคนใช้เงินไปกับการพนันที่มันไร้สาระบางคนใช้เงินไปกับการเปย์ผู้หญิงผู้ชายซึ่งมันไร้สาระบางคนใช้เงินหาความสุขให้กับตัวเองบางคนใช้เงินให้กับพ่อกับแม่ญาติพี่น้องอะไรต่างๆเขาเรียกว่าการใช้เงิน ให้คุ้มค่านะครับนะกับความสุขของเราและความเหนื่อยของเราเนี่ยนะครับของแต่ละคนเรามันต่างกันเขาเรียกว่าใช้เงินแบบมีสาระกับไร้สาระนะไม่รู้แต่ละคนเนี่ยนะครับใช้เงินแบบไหนนะครับไร้สาระไหมหรือว่ามีสาระไหมนะ ลองคิดเอาแล้วกันนะครับเราผมเป็นคนง่ายๆอยู่แล้วนะครับ กินง่ายๆกินยากก็กินนะครับเอาง่ายๆว่าจะกินหรูก็เคยกินมาหมดแล้วกินติดดินผมก็กินหมดแล้วนะครับผมรู้หมดแล้วว่ารสชาติอาหารต่างๆนะครับมัน อร่อยมันอะไรต่างๆยังไงนะครับผมนะถึงบอกว่าในความสุขของแต่ละคนเนี่ยนะครับ มันต้องใช้ให้คุ้มเพราะเราเกิดมาเป็นคนแล้วล่ะ เราไม่รู้เลยว่าเราจะตายเมื่อไหร่ เราไม่รู้เลยว่าจะมีโอกาสได้เกิดมาเป็นคนอีกนานแค่ไหน เหมือนการตายคือการดับดับเสร็จปั๊บเปิดสวิตช์เปิดมาเราไม่รู้เราอาจจะอยู่ในร่างหมาก็ได้เราอาจจะอยู่ร่างแมวได้ควายก็ได้หมูหมากาไก่ไส้เดือนกิ้งกือก็ได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับณปัจจุบันนี้เราเป็นคนแล้วกูเป็นคนแล้วนะ ผมใช้เงินในสิ่งที่ผมหามาได้ด้วยความสุจริตนะครับในการพัฒนาขึ้นมาเพื่อส่วนรวม นะครับ สัตว์ก็ได้มาพึ่งพิงต้นไม้คนที่มารักษาก็ได้มาหลบร่มทุกอย่างเวลาทำสถานที่ปฏิบัติมันจะได้ปฏิบัติธรรมมันจะได้ร่มรื่นนะครับนะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมปั๊บนะครับก็ให้คนมาพักพิงหลายๆอย่างเลยนะครับผมสร้างมาก็โอเค สิ่งเหล่านี้นะครับถ้าเกิดมันซึ่ง ไร้เงินตราขึ้นมาเราจะสร้างได้ไหมนะครับมันก็สร้างไม่ได้หรอกนะครับความจำเป็น นะครับแต่ในการหาในการได้มา ในตัวเงินของเราเนี่ยหลอกเขาไหม ได้มาด้วยความสุจริตไหม ได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายหรือว่าได้มาเพราะว่าโกงเขานะครับผมนะถ้าโกงเขา มันก็เป็นเงินร้อนนะครับไม่เจริญแต่ถ้าเกิดมันได้มาแบบความสุจริตคือ ความที่ว่าเราอาศัยแรงสมองสติปัญญาในการแลกมานะครับมันก็น่าภูมิใจนะครับ ผมบอก ผมเลยมีความสุขแล้วก็สบายใจในสิ่งที่ผมได้เสียไปนะครับพรุ่งนี้ก็มีต้นไม้มาลงอยู่ประมาณ7 ต้นบ้าอยู่ตอนนี้ ก็บอกกูซื้อเป็นล้านก็ซื้อจริงนะครับใครมาวิมานอสูรวันเสาร์นี้จะได้เห็นนะครับความเปลี่ยนแปลงคือความร่มรื่นนะครับเพื่อรอรับศาลาปฏิบัติธรรมที่ผมกำลังจะสร้างด้านหลังนี้นะครับตอนนี้กำลัง เอาดินนะครับมาถมวันนี้ถมได้ไม่กี่คันรถสิบล้อหรอกฝนมันตกก่อน ไม่นานนะครับถ้าเกิดดินแห้งผมว่าน่าจะถมไปถึงระยะด้านหลังครับที่ผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับโทรศัพท์นะแป๊บนึงนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้มีงานบุญอะไรตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่งานบุญผมมีวันพรุ่งนี้ผมรับสิทธิ์สักยันต์ โอเค แหมช่วงนี้พอดีใจเย็นนะครับ หลังจากบวชเป็นพระมาโอเคต่อนะครับ385วิวนะครับผมนะเอ้าจริงอาจารย์ไม่รู้ว่าจะตอนไหนครับโอเคครับเอ้าต่อ พอดีโทรมาถามว่าช่วงนี้มีงานบุญอะไรครับนะ ก็บุญตลอดแหละนะครับเพราะคนที่มาหาผมก็ช่วยเหลือตลอดใครจะมาทำโรงทานได้ติดต่อพี่บูลได้นะครับมาออกโรงทานอะไรต่างๆก็ได้เหมือนกันที่เนี่ยในวันเสาร์นะครับก็ใครจะทำหงอาหารมาเลี้ยงเอาข้าวกล่องมาเลี้ยงก็ได้นะครับบางคนเขามีแต่ค่ารถมา ค่ารถกลับแต่ไม่มีค่ากินก็มีบางคนมาไม่มีค่าโรงแรมก็มีนะครับก็คือมันนอนอาศัยร่มไม้ของผมอาศัยห้องอาศัยชายคาเนี่ยนะครับผมเลยจะสร้างโรงอะไรต่างๆมากมายและโครงการด้านหลังก็จะทำเป็น คล้ายๆกับศาลาแหละนะครับเพื่อเวลางานปีนะครับผมนะก็จะเป็นโรงทานได้ ศาลาทรงจั่วนะครับด้านหลังผมตอนแรกว่าจะปลูกเป็นบ้านผมไม่ปลูกบ้านแล้วผมนอนในส้วมแล้วนะข้างๆส้วมเลยเอาห้องเล็กๆที่เคยได้เห็นผมนอนข้างส้วมเลยตรงนั้นแหละนะครับ เจ้าสำนักนอนข้างส้วมนะฮะดีไหมก็ศาลาตรงด้านหลังเนี่ยนะครับศาลาบริเวณพื้นว่างๆด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไลฟ์ให้ดูก็ได้นะครับผมนะในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าก็ได้ครับนะ จะมีสัตว์ก็มีด้านหลังพื้นที่ว่างอยู่เหมือนสร้างเป็นศาลานะครับเพื่อเวลางานปีเนี่ยจะเป็นโรงทานแต่ถ้าเกิดไม่ใช่งานปีเนี่ยก็จะทำให้คนเนี่ยไปนอนหลบฝนอะไรต่างๆกันได้นะครับเพราะบางคนเนี่ยเขาแค่เอาเสื่อมานอนเขาก็นอนกันได้แล้วนะครับผมประมาณนั้น นะก็ถือว่าพักพิงรอระหว่างรักษานะครับบางคนก็ไม่มีหรอกนะโรงแรม500 1,000เนี่ยนะครับเพราะเงิน มันมีค่านะครับผมนะมากเลยในยุคนี้ยุคนี้เป็นอะไรที่หาเงินโคตรยากเลยบางคนหนี้สินล้นพ้นนะ บางคนไม่มีเลยแม้กระทั่ง อาหารจะกินนะครับก็มีบางคนไม่มีเลยแม้กระทั่งค่ารถก็มีนะครับในยุคนี้สมัยนี้นะครับที่บอกว่าโหเฮ้ยนะเอานะครับเพราะมันมีโรคระบาด ตั้งแต่ปี 2019 นะครับคนจน ลงมากนะครับ แต่คนที่รวยก็รวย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 ก็รวยก็มีนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเป็นคนประเภทไหนเนี่ยแต่ส่วนใหญ่นะครับจนลง ในช่วงปี 2019 นะครับร่วงลงมา 4 ปี จำได้แม่นนะครับเพราะผมทำประมาณ ปลายปีประมาณกลางๆปี 2018 แล้วก็เริ่มมีคนมารู้จักประมาณต้นปี 2019 2019 เนี่ยนะครับ คนร่วงกันเป็นแถบเลย จากที่มีเป็นร้อยล้านพันล้านร่วง จากที่กินหรูอยู่แพงนะครับตอนนี้ไม่ต้องแพงแล้วนะครับผมค่าคอนโดค่ารถยังไม่มีผ่อนเลยครับโดนยึดหมดนั่งรถเมล์กันเยอะแยะมากมาย ผมเลยเห็นใจนะครับเห็นใจ ในสิ่งเหล่านี้แต่อย่าท้อผมบอกแล้วอย่าท้อนะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับสู้นะครับสู้เข้าไว้นะมาหากูได้นะเข้ามานะเอ้า 400 กว่าวิวนะครับ ถูกต้องครับอาจารย์ช่วงนี้เงินหายากครับวันนี้อาจารย์มาเติมน้ำมันอยู่ครับแต่ไม่กล้าทักโอ้โหเติมน้ำมันนะเห็นผมเติมน้ำมันนะครับผมเติมตรงไหนวะเนี่ยปั๊ม ตรงอ๋อปั๊มตรงปตทนะผมเติมตรงปตท ยุคนี้อดอยากครับหาเงินลำบากครับนอนเต็นท์กับบรรยากาศดีมากครับ เอาเต็นท์มาได้นะใครที่ไปนอนโรงแรมเตรียมเต็นท์มา ให้กลางนอนนะผมไม่ได้ว่าหรอกนะที่อื่นไม่รู้ที่สำนักกูเนี่ยนะครับเอาเต็นท์มากางนอนได้ ใครมารอรักษาวันศุกร์เนี่ยพรุ่งนี้มึงไม่นอนโรงแรมมึงก็เอาเต็นท์มาไปกางอยู่กลางข้างคอกควายก็ได้ไปกางต้นไม้ไหนก็กาง กูไม่ได้ว่าอยู่แล้ว นะวันศุกร์นะ รอรักษา รอคิวกันนะครับผมประมาณนั้นนะไม่มีที่พักหรือวันเสาร์รักษาคิวดึกมึงเอาเต็นท์มากางนอนตอนเช้าให้กลับก็ได้นะครับไม่ได้ว่าอยู่แล้วนะประมาณนั้นลงทานวันเสาร์ก็พอมี ให้กินอยู่แล้วนะ ก็ในวันพรุ่งนี้นะครับใครจะมาสักยันต์ก็เข้ามาแล้วกันนะครับผมเปิดรับสักยันต์ นะครับก็8 โมงนะครับก็เข้ามานะใครจะมาเช้าอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่ามีคนอยู่ในสำนักอยู่แล้วนะเข้ามานะวันนี้ก็เอาแบบเบาๆแบบสบายๆก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเสียงค่อนข้างที่จะก้องนะครับก็ แล้วก็ไอ้นี่แล้วกันนะครับนะ ละพรนะครับบารมีที่พระเจ้านะครับได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะครับส่งให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตคิดสิ่งใดขอให้สมหวังแล้วกันนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะสวัสดีครับผมครับ